สบายดี FC หมดสู่คู่สู่คนจ้า มื้อนี้แม่จีดสิไปหากินเด้อพี่น้อง ไปสิดเบ็ด มากับน้องไข่มุกลงมาสิดเบ็ดอยู่น้ำโขง แต่ว่าบ่ทันฮอดน้ำโขง สิสิดเบิ่งอยู่ในหนองสระของแม่ดองนี่ก่อน แม่ดองว่าสิดเบิ่งดูหนองสระ เทื่อปลามันขึ้นมา เพิ่นว่า สิเลาะไปสิดลองเบิ่ง ติดตามไปนำแม่จีดเด้อจ้า ว่าแม่จีดสิได้บ่หรือบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกัน ไปกับน้องไข่มุกเด้อพี่น้องเด้อ ได้บ่ได้กะติดตามไปนำแม่จีดแหน่เด้อจ้า พากันไปสิดเบ็ดน้ำโขง แต่บ่ทันฮอดน้ำโขงดอก สิได้บ่ สบายดีป้าลุง มากับไข่มุก แดดเด้อพี่น้อง พายุ พยากรณ์อากาศเพิ่นข่าวว่าฝนสิตกครับ ตอนนี้ยังแดดอยู่ กระดาเทิงลงไปนี่ก็น้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปไป แม่นแหละ มีคันไดขึ้นไปทางคันไดเนี่ย ถ้าว่าบ่ได้อะ ได้ปูได้ปลา แม่จีดก็สิหาเก็บหมากไส้ขึ้นเมือเลยเด้อพี่น้อง แดดฮ้อนพร้อม ไปกันเลย สองแม่ลูก ปูเป้อยู่นำพ่อเฒ่าอินเด้อ อยู่นำพ่อเฒ่าแอเด้อ อยู่นำแม่ใหญ่เพิ่น ปูเป้มื้อนี้ แม่จีดก็ได้เวลามา ได้โอกาสอยากมาแต่เฮอหลายมื้อแล้ว แต่บ่มีผู้เอาปูเป้ สุเพิ่นบ่ว่างเวียก เพิ่นว่างงานแล้วก็ไปปะปูเป้เมี้ยนนำสุเพิ่น แล้วก็แม่จีดก็สิไปหากินเด้อพี่น้องเด้อ ไข่มุกบ่เปิดเบิ่งหมากไส้นี่จักกะเป็น หนองนี่แหละพี่น้องเด้ ขุ่นแท้ๆ งัวควายลงก็ไป มีกบ พอดีกบได้ลิบลงล่ะ มีกบ
มันขึ้นมาหาหันใจ
มันขึ้นมาหันใจนี่ ลิบลงเลยพี่น้อง หนองอันนี้เลยเด้อจ้า มา เอาไป
หัวมันก็ไปเล็กเลยอะกบ มันหันใจ ขึ้นมาหาใจ มันจะได้อยู่ในน้ำบ่คือปลาได้กบ มันลงแล้วจ้ะ
กบบะ
เอาสองโต
อ๋อ กบหลายๆ เนาะ ปลาลงเลยพี่น้อง มีกบเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นต้วมลงเลยเฒ่า เห็นเป็นโตเลย
บะ
เฒ่าไปถ่าย
บ่เห็นมัน มันก็ลงเลย ใส่เบ็ดคือสิได้เนาะ ใส่เบ็ดกบเนาะ อ๋อ เด้อพี่น้อง หาบ่อนสินั่งสิดก็เด้อบัดนี้ ย่านมันแดด
พู้นแหละ พักพู้นแหละ
พักเลย พักนั้น เบิ่งแน่นี่แหละ เบิ่งดอนนี่ นี่ดอนนี่ มันสิเป็นตานั่งอยู่บ่ เบิ่งพี่น้อง หกแถวบ่อนสินั่งสิดเบ็ด มันสิเป็นตานั่งสิดอยู่บ่
มีกบเนาะ
เลาะไป เลาะไป เลาะสิดเบ็ด หากเบิ่งทางลงสิบ่อนสิสิดเบ็ดนี่ยังบ่มีเลยนี่ <laughs> มันแดดโพด ไปหาลงบ่อนมันฮ่ม
นี่น่ะหนองนี่มีกบเนาะ
นี่พี่น้อง บริเวณทางไป
ไปตึกอยู่อันนั้นพุ้นละ
บัดนี้ก็มาเก็บหมากมะระเด้อพี่น้อง จี้ก็เก็บหมากมะระมากิน สิดเบ็ดก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเด้ ได้ปลา 2 โต เห็นบ่จ้า ปลาน้อยกับปลาใหญ่ได้ 3 โต ไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย วันนี้แม่จี้ก็สิมาเก็บมะระขี้นกแล้วก็เมือเลยพี่น้องเด้อ มีอยู่มะระขี้นกก็ได้ สุกแล้ว ตัวสุกแล้วก็มี กำเอาเด้อพี่น้องเด้อ สุกได้ นี่ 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 เก็บมะระขี้นกมากินเด้อจ้า แม่อยู่ แม่อยู่ เก็บเอามะระขี้นกมากิน สิดเบ็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มัน เฮาลงมาสวยแน่ กับมันฮ้อนแดด แดดล่ะ แดดแฮงแฮง แดดแฮงหลาย ก็เลย มันบ่ได้ เก็บเอามาใส่ ไข่มุกเข้าฮ่มไหมลูก ตั้งขะจ้องคันฮ่ม ตั้งไข่มุกก็ฮ้อนแดดเลยพี่น้อง เปิดเอา มาเด้อจ้า มาเก็บมะระขี้นกเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ นี่ สองหน่วยห้อยตับสาบนะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ นี่ นี่ มะระขี้นก หน่วยนี้กำลังบ่ทันใหญ่ยังน้อย ปะให้มันใหญ่ซะก่อน จั่งค่อยเอาเนาะพี่น้องเนาะ เด้ มะระขี้นก เข้าฮ่มไม้เด้อพี่น้อง ของความแดด ขี้เมฆ สว่างจ้า ความแดดของเมฆพี่น้องเอ้ย แม่จีดอยู่ในฮ่มไม้ตอนนี้ ยังบ่ทันพากันขึ้นเมือ ยังเก็บมะระขี้นกอยู่นะ ไข่มุก ได้หลายเติบเลยเด้อพี่น้อง มะระขี้นกแม่จีด เฮ้ ได้หลายเติบแล้ว นี่ปลาสีดเบ็ด สองตัว มันฮ้อนแดดแฮงพี่น้อง เลยอย่า แดดโพด เลยคือขึ้นมาหาเก็บมะระขี้นกเด้อพี่น้องเด้อ ปลาก็ได้สองตัว มาปิ้ง ไปดาดปากอีปูเป้ เด้ ปลามะระได้นี่ จีดยังบ่ได้เก็บแล้วพี่น้อง มันฮ้อนแดดแฮง เข้าฮ่มก็มันบดขี้เมฆ จั่งสิเก็บอีกเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็เข้าฮ่มก่อน มีแต่เครือมะระเต็มป่าเลย เครือหมากไทร นี่เฮาตอนนี้เฮาก็อยู่ในฮ่มก็ไคแน่ ออกแดดฮ้อนแฮงโพดพี่น้อง เข้ามาอยู่ฮ่มซะก่อน มันบดจึงออกไปเก็บอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนั้นก็คือน้ำโขง น้ำโขงสุดแสงหูแสงตาเลยน้ำโขง อันนั้นเถียงฮ้างดอง สีดเบ็ดกับมันบ่ได้ ปลาน้ำโขงมันสวยพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาติดตามบัดเมือ ติดตามตอนท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ว่าได้หลายได้หน่อยส่ำใด เพราะว่ามันแดดแฮงละ โทรศัพท์แม่จีดก็อยากฮ้อนๆแน่พี่น้อง คันแดดอากาศฮ้อนแล้วเพิ่นก็ฮ้อนนำ บัดนี้ก็เมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อย่างเมือบ้าน กล้องก็สั่นๆนะพี่น้อง มะระเฮาก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง พอกินแล้ว ไข่มุกเมือก่อนละ เมือปะแม่เฒ่าละไข่มุก เพิ่นฮ้อนแดด แดดแฮง ฮ้อนแดดแฮง เพิ่นเทิงพุ้นพี่น้อง ไข่มุก เมือก่อน ว่าสิมีพายุ แดดเอาแท้เอาว่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังเที่ยงเลยพี่น้อง กลับบ้านก่อน มาหาปูเป้ ปิ้งปลาให้ปูเป้กิน ปูเป้อยู่นำเฒ่าอิน นำเฒ่าใหญ่ ยายแสง ยายแก้ว ยายอิน พี่น้อง อีหยังลูก นก กะอย่าแล้วนก เฮ็ดหยังกะนก เฮาบ่ได้มาหานกเคย ไปเมือ ฮ้อนแท้ๆ เมือก่อนพี่น้องเอ้ย ตะกี้กะสิถ่ายเป็นตอนเป็นตอนให้ ยังไกลเติบเพื่อสิฮอดเฮือนเนาะ ฮอดเฮือนกะสิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ย่างกะจับกล้องมือสั่นๆ เด้อจ้า เอ้ มาฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้อง มาฮอดปูเป้แล้วจ้า สบายดีป้าลุงนะแม่ลูกบัดนี้
สบายดี
สบายดีป้าลุง มาฮอดปูเป้แล้วเด้อจ้า เป้สายป่วน นี่ก็หมากมะระ อันนี้ค่ะพี่น้อง นี่ได้พอกินแล้ว ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มาฮอดเฮือนแล้วเด้อ
สบายดีป้าลุง
มาเด้ สบายดีเด้ เออ หมกสบายดี อีหล่าสบายดีนะแม่ลูก
สบายลุง
โอ้ ไปเฒ่าฮ้อนแต่นี่
เฒ่าฮ้อน
เฒ่าฮ้อน เอาคลิปนี้มาฮอดนี่ก็ลาไปก่อนเด้อ ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า สบายดีเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปูเป้ บ๊ายบาย